ต่อเลยนะครับพี่น้อง <laughs> เมื่อสักครู่นี่มันความจำมันเต็มนะครับ ก็เลยตัดไปนะครับ ลบความจำออกนะครับ ใหม่นะครับ สำหรับคอมเมนต์ที่ถามว่าจุดเหลืองๆนะครับ มันอาจจะเป็นจุดแบบนี้หรือเปล่านะครับ พี่น้องครับ ถ้าจุดแบบนี้นะครับ มันสิเป็นจุดเหลืองๆ แล้วก็บางครั้งมันสิมีเป็นฮอยไหม้นะครับ ใบแห้งนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ มันสิเกิดจากพวกแมลงปากดูดนี่แหละพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเพลี้ยหรือว่าเป็นแมงหวี่ขาวนะครับ ซึ่งแมงหวี่ขาวเนี่ยนะครับ ก็สิกำจัดยากแน่นิดนึงนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นเบิ่งนะครับ และเวลาไปซื้อยามาฉีดนะครับ ก็ต้องถามพนักงานในร้าน หรือว่าอ่านฉลากให้ชัดเจนนะครับพี่น้องนะครับ เพื่อสิบ่เป็นการซื้อยามาผิดนะครับ แล้วก็ฉีดมันสิบ่ได้สูญเปล่านะครับ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวต่อจากนี้ไปนะครับ หลังจากที่บ่าวนาคาฉีดยาแล้วใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ก็สิเอามาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ว่ามันสิฟื้นคืนชีพบ่ มันสิหมากดกขึ้นกว่าเก่าบ่นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปหน้าค่อยพ้อกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ นาคา ชาแนลนะครับ บ่มีเฉพาะการปลูกพืชเท่านั้นนะครับ ถ้ามีเรื่องราวดีๆนะครับ บ่ว่าจะเป็นการความเป็นอยู่นะครับ ของคนอีสานบ้านเฮาเนี่ยนะครับ มีแนวใดที่น่าสนใจก็สิมาลงให้เบิ่งในคลิป ในช่องยูทูบนาคา ชาแนลเนี่ยนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าบ่าวนาคาโดนๆสิออกคลิปออกเทื่อนึงนะครับ บ่ต้องห่วงว่ามันสิไปแจ้งเตือนรบกวนพี่น้องนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ เอา มื้อนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ซะก่อน มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ